สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ o r i m a x Real Next วันนี้ผมพามาชมบ้านสวย Built In พร้อมเข้าอยู่ครับ ที่โครงการหมู่บ้านอารียาโคโม วงแหวนรามอินทราครับ เชิญตามผมมารับชมเลยครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านแฝดมีจำนวน 2 ชั้น มีพื้นที่ 36 ตารางวา สำหรับภายในตัวบ้านหลังนี้นะครับ เราตกแต่งใหม่นะครับ built-in ใหม่หมด เราเปลี่ยนกระเบื้องนะครับ เราเปลี่ยนไฟสปอตไลท์ความสะดวกสบาย พร้อมเข้าอยู่เลยครับ เรามีโซนห้องครัวนะครับ มีเคาน์เตอร์บาร์ แล้วก็มีโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับใช้เวลาร่วมกัน ห้องน้ำมีอยู่2ห้องน้ำนะครับ เรา built-in ใหม่นะครับห้องน้ำนะครับ เราเปลี่ยนกระเบื้องใหม่นะครับ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมนะครับ เรามีห้องนั่งเล่น เรามีโซฟาสำหรับดูทีวีนะครับ เรามีพื้นที่ทำงาน เรียกว่าสะดวกสบายครบครันมากเลยครับ ห้องนอนมีอยู่3ห้องนอนนะครับ สำหรับพื้นที่จอดรถหน้าบ้านนะครับ เราจอดในตัวบ้านได้ 2 คันด้วยกันนะครับ หน้าบ้านจอดได้อีก 1 คันครับ สำหรับพื้นที่รอบบ้านเรามีพื้นที่กว้างขวางสามารถทำเป็นสวนหย่อมปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ หรือว่าทำเป็นโซนพักผ่อนก็ได้ครับ หรือว่าทำกิจกรรมครอบครัวได้อย่างดีเลยครับ สำหรับการเดินทางมายังหมู่บ้านอารียาโคโม่นะครับเราขับรถมาบนถนนสุเหร่าคลองหนึ่งนะครับขับมาประมาณ3นาทีนะครับเราก็จะถึงซอย 15เราก็เข้าไปในซอย 15ครับขับอีก3นาทีเราก็จะเจอโครงการหมู่บ้าน อารียาโคโม่อยู่ขวามือนะครับ สำหรับโครงการหมู่บ้านแห่งนี้นะครับมีความปลอดภัยสูงมากนะครับเรามีทั้งรปภ.นะครับเข้าออกตลอดเวลานะครับแล้วก็มี กล้องวงจรปิด CCTV ครับ สำหรับแหล่งสาธารณูปโภคที่อยู่ใกล้นะครับก็มีห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีนะครับโลตัสแมคโครนะครับแล้วก็มีตลาดนะครับก็มีตลาดใหม่พญาสุเรนตลาดกองหนุนและก็แกรนด์โฮมมาร์ทรามอินทราด้วยกันนะครับแล้วก็มีร้านสะดวกซื้อมากมายนะครับเหมาะสำหรับออกไปจับจ่ายใช้สอยนะครับที่ใกล้ๆหมู่บ้านนะครับสำหรับทำเลบ้านหลังนี้นะครับอยู่ไม่ไกลจากวินมอเตอร์ไซค์ปากซอยนะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีชมพูแครายครับแล้วก็อยู่ใกล้สถานีมีนบุรีบางชันนะครับทางด่วนรามอินทราอ่อนณรงค์ครับวงแหวนตะวันออกหรือว่ากาญจนาภิเษกครับซึ่งมีความสะดวกสบายในการเดินทางอย่างมากครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ บ้านสวยหลังนี้ที่ผมพามาชม กับโครงการหมู่บ้านอารียาโคโม่ วงแหวนรามอินทรา หวังว่าคงจะสวยและถูกใจท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อได้ที่คอนแทคด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ผม o d i m e x Real Next ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะพาไปชมอสังหาที่ไหน ที่ดินที่ไหนโปรดติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ